สวัสดีค่ะมูเล่อร์ อันแน่ อันแน่ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณทำอะไรหืม วันนี้มูเล่อร์ทำอะไร ที่เห็นเห็นผลงานของมูเล่อร์นะคะพี่น้องดูนะ มูเล่อร์ทำอะไร วันนี้ผลงานชิ้นโบแดง มูเล่อร์กัดรองเท้า โอ้โห โอ้โห ผลงาน กัดรองเท้าดูนางเป็นสิ นางกัดกระจาย กัดกระจายเลย My God รองเท้าของฉัน เรียบร้อยโรงเรียน เรียบร้อยโรงเรียน ผลงาน นางทำยืนสวยๆนั่งสวยๆอยู่ตรงนี้ ดูนางทำ เธอทำอะไรมูเลออืม เธอทำอะไรหืม เธอทำอะไร มูเลอ อ่ะจะซ่อนจะซ่อนจะหนีจะหนีจะหนี จะหนีไปไหนฮะ จะหนีไปไหน จะหนี ชำเลืองชำเลือง